สวัสดีครับ ผมนายธันยพัต วรกิจจานุรักษ์ ระดับชั้น ปวส 2 สาขาไฟฟ้าการควบคุมทางอุตสาหกรรมครับ เลขที่ 8 ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอ การดัดแปลงแก้ไขโปรแกรม Arduino ให้ส่งผลเฉพาะค่าตัวเลขอุณหภูมิ มีหน่วยองศาเป็นเซลเซียสนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Example นะครับ แล้วก็เลือกหานี่นะครับ Max 31865 Library นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำการอัปโหลดก่อนนะครับ เพื่อรันโปรแกรม เมื่อมันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มุมขวาบนนี่นะครับ Serial Monitor นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าค่ามันจะขึ้นมาหลายค่าเลยนะครับ โดยเราจะมาดัดแปลงโปรแกรมนะครับ ให้เหลือแค่ค่า temperature ตัวเดียวนะครับ โดยเป็นค่า C นะครับ ดังนั้นเราก็จะมาทำการนี่นะครับ มาเลือกที่บรรทัดนี้นะครับ Serial Print นี่นะครับ แล้วก็กดแท็บไป 2 อันเลยนะครับ เครื่องหมาย slash ไป 2 อัน ในบรรทัดที่เราไม่ต้องการให้มันโชว์นะครับ ก็มี 3 บรรทัดเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ 3 บรรทัดแบบนี้ เราก็จะเหลือบรรทัดนี้ไว้บรรทัดเดียว ที่เป็น temperature นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ข้างในวงเล็บนะครับ เป็นตัว C นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการอัปโหลดได้เลยครับ นี่นะครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากด Serial Monitor เพื่อดูเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า temperature อุณหภูมิปกติของเราก็อยู่ประมาณ 33 นะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ไฟแช็กจุดแล้วก็ลนตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อผมจุดไฟแช็กแล้วนำมาลนนะครับ ค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ 50 60 70 80 90 ไปที่ 100 แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ